ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับชุดนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่น ไดโนเสาร์ออกไข่นะครับ ใช้ชื่อว่า Dinosaur Century นะแต่มางวดนี้เป็นมังกรครับไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ ครับ เป็นมังกรนะแล้วข้างใต้ก็จะมีวิธีการต่อมาให้นะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สามก้อนเหมือนเดิมครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์นะครับ ครับ เป็นตัวไดโนเสาร์นะข้างใต้ก็ยังใส่ถ่านครับ สอง เอ ยังสามก้อนเหมือนเดิมครับ อืมครับ อันนี้ก็จะเป็นหางครับและหางมาทั้งดุ้นนะขยับไม่ได้เลยครับโยกไม่ได้นะส่วนหางครับเวลาต่อก็ต่อมาทั้งดุ้นแบบนี้ครับ ครับส่วนหางก็จะต่อไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวมังกรครับ ครับ ครับตรงนี้ตรงตรงในปากนี้ก็จะมีภาพฉายสไลด์มาให้นะครับ ครับ วิธีประกอบก็ต่อเข้าไปเลยครับครับ แล้วปีกนี้ก็จะปีกต่อแบบนี้นะครับ อืมครับแบบนี้นะ ครับ ครับอ่าครับข้างบนนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่านเอ้ยใส่ไข่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูละกันนะ ครับครับเซตนี้รู้สึกว่าไข่จะให้มาสี่ฟองนะ ดีหน่อยเลยครับ ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่นะ ติดปีกนิดหน่อย ครับ ครับ ครับรู้สึกว่าเซตนี้จะมาสองสีนะคือสีแดงกับสีน้ำตาลนะครับ คือถึงบอกว่าแดงก็เถอะนะคือแต่ก็แดงออกแดงทึบนะครับแดงเลือดหมูนะ กับสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ คือแต่ชุดที่ผมเอามารีวิวนี่จะเป็นสีเลือดหมูนะครับ มืดๆหน่อยนะจะเห็นหน่อยครับ ครับรู้สึกว่าจะมีไฟนะครับไฟตรงนี้ด้วยนะครับสี่ทางแล้วก็ไฟตรงตากับไฟตรงปาก ที่ว่าฉายภาพสไลด์นะครับ ครับเดี๋ยวงั้นเรามาดูมุมอื่นกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะ เอาละครับผมก็จะมาสาธิตให้เล่นดูอีกทีนะครับ คือคราวนี้ก็จะมาเล่นอยู่ในบ้านนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ตรงลำตัวสีเปลี่ยนนะครับอ่ะออกไข่แล้วครับ ครับสังเกตนะครับว่าตรงช่วงหางจะไม่ขยับนะครับจะไม่ขยับนะแต่คอก็ยังขยับเหมือนเดิมนะครับ อ่า เอาไฟแสงสีเสียงมีเหมือนเดิมนะแต่ว่ารู้สึกว่าตรงตานี้ไม่มีไฟนะ แล้วก็ตรงพื้นนี้ยังไม่เห็นไฟสปอตไลท์ส่องเลยนะครับเป็นภาพฉายสไลด์ภาพนะครับ ยังไม่เห็นมีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทางหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็มีไฟนะครับ ปีกขยับเร็วเดินเร็วนะครับ เดี๋ยวงั้นเรามาดูต่ออีกช็อตหนึ่งนะครับ ครับงั้นคราวนี้เรามาดูต่ออีกช็อตหนึ่งนะครับ ครับ เซตนี้เดินเร็วนะ เดินเร็วกระพือปีกเร็วออกไข่เร็วเหมือนกันครับ อ่า หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นใหญ่ๆนะครับหรือตามห้างก็มีนะครับเซตนี้ ครับตรงลำตัวครับตรงส่วนที่เป็นลำตัวนี้ใหญ่นะครับ คือเลยสามารถใส่ ไข่ได้ทั้งสี่ฟองครับคือแต่ผมว่าน่าจะใส่ไข่ได้ถึงห้าฟองเลยนะครับ เพราะดูจากขนาดลำตัวแล้วใหญ่มากนะครับ คือสามารถอัดไข่ได้ห้าฟองเลยนะครับ ก็ดีหน่อยนะคือ เวลาเล่นก็ใส่ไข่ทีเดียวนะครับ ครับคลิปหน้าก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับ